กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม ต้อนรับด้วยกันนะฮะเข้าสู่กระทู้เด็ดด้วยนะครับ วันนี้นะฮะเราจะไปพูดกันถึงเรื่องของ น้อง LISA BLACKPINK แล้วกันนะครับผม โดยมีสมาชิกท่านหนึ่งนะฮะได้ตั้งหัวข้อถามเกี่ยวกับว่า ถ้าน้องลิซ่าเป็นคนเกาหลีแท้ๆจะทำให้ปังขึ้นกว่านี้อีกไหมหรือปังน้อยกว่าปัจจุบันนี้ ไปดูกันด้านฝั่งความคิดเห็นเลยแล้วกันนะครับผม ความคิดเห็นที่หนึ่งได้ตอบกลับว่า ความปังของลิซ่าเขาไม่ได้มานั่งดูสัญชาติหรอกว่าคนคนนั้นใน เอ็ม วี ที่เราชอบเขาถือสัญชาติอะไรสัญชาติมันไม่เกี่ยวความปังมันอยู่ที่น้องลิซ่า ความคิดเห็นที่สองนะครับผม น้องอันดับความนิยมดีกว่าคนเกาหลีอีกหลายคนนะคุณอยากให้เขานิยมขนาดไหนที่หนึ่งเหรอไม่จำเป็นน่ะที่เป็นอยู่ตอนนี้มันก็ดีอยู่แล้ว ความปังส่วนหนึ่งอยู่ที่ตัวน้องอีกส่วนที่โดดเด่นเราว่าเพราะไม่ใช่คนเกาหลีตัวลิซ่าดูฉีกออกมาจากไอดอลหญิงเกาหลีพูดไม่ถูกว่าคืออะไรรู้แต่ตรงนั้นแหละทำให้เจ้าตัวโดดเด่นออกมาได้ขนาดนี้ ความคิดเห็นที่สามนะครับผม ถ้าถามว่าน้องจะดังมากกว่าหรือน้อยกว่านี้ไหมถ้าน้องเป็นคนเกาหลีในฐานะคนไทยตอบคิดว่าคงไม่อย่างน้อยเราคนนึงแหละที่อาจจะไม่ได้เอาใจช่วยหรืออยากรู้เกี่ยวกับน้องขนาดที่เป็นอยู่ตอนนี้ก็ได้ เพราะว่าถ้าน้องไม่ใช่คนต่างประเทศที่ฝันอยากเป็นนักร้องเมื่อตอนอายุสิบห้าคงจะไม่พยายามมากกว่าคนอื่นในด้านภาษาวัฒนธรรมภูมิศาสตร์คงไม่ขยันฝึกหนักอดทนเป็นเทรนนี่ตั้งหลายปีซ้อมวันละ สิบห้าถึงสิบหก ชั่วโมงทุกวันมากกว่าคนอื่นและเข้มแข็งจนกลายมาเป็นลิซ่าในทุกวันนี้หรอก น้องเป็นคนที่น่าชื่นชมใช่ไหมล่ะถ้าเจ้าของกระทู้อยากรู้จริงๆแนะนำว่าไปถามในโซเชียลมีเดียของทางเกาหลีน่าจะได้คำตอบที่น่าเชื่อถือกว่านะ ความคิดเห็นต่อมาแล้วกันนะครับผม ถ้าเป็นคนเกาหลีอาจได้ทำบางสิ่งมากขึ้นแต่การได้รับโอกาสบางอย่างจะหายไป ที่แน่ๆงานในไทยอาจจะน้อยลงมากหรือแทบจะไม่มีที่น้องได้งานที่ไทยเยอะเพราะคนไทยแต่ความดังเรื่องความเป็น BLACKPINK ในไทยคงเท่าเดิมในกลุ่มคนฟัง K-POP แต่กระแสของคนนอกด้อม K-POP คงไม่สุดเท่านี้ แต่น้องกลายเป็นได้งานจากเกาหลีเยอะๆแทนสื่อเกาคงอวยเวอร์วังงานมาเต็มเป็นลูกรักเลยก็ว่าได้และงานที่จีนคงไม่ได้โอกาสเข้าไปทำถ้าเป็นคนเกาแต่เชื่อว่างานฝั่งของประเทศอื่นๆเช่นอเมริกายังคงความปังด้วยตัวลิซ่าเองเหมือนเดิม อีกความคิดเห็นต่อมาแล้วกันนะครับ แล้วตอนนี้ไม่ดังเหรอครับ อย่าให้พวกแอนตี้มาปั่นบ่อยมากครับว่า LISA ไม่ดังในเกา ในเกาตอนนี้ LISA ดังมากนะครับ มีงานทีนึงข่าวออกเยอะมาก แล้วถ้าไม่ดังข่าวจะมาสนใจทำไม ถ้าความสามารถหน้าตาการแสดงออก ความอดทน และความตั้งใจ ทุกอย่างเป็นคนเดิมๆกับที่น้องเป็นอยู่ตอนนี้ ในเกาคงปังกว่านี้มากๆ เพราะเขาคงจะดันน้องทะลุชั้นบรรยากาศไปแล้ว จากที่เขาว่าไม่ใช่ท้ายเกา เดี๋ยวก็เป็นเทรนใหม่เอง ขอยกตัวอย่างเจนนี่เหมือนเป็นเทรนสาวเกายุคใหม่นะ และนอกเการวมถึงฝั่งตะวันตกก็คงปังแบบนี้แหละ ยกเว้นที่ไทย และ เอ อี ซี รวมไปถึงฝั่งจีนด้วยมั้ง อาจจะน้อยกว่านี้หน่อย แต่ก็นึกไม่ออกว่าถ้านอกเกาน้องปังกว่านี้จะเป็นยังไง เพราะตอนนี้น้องก็ปังมากๆ แบบที่ยังไม่เคยเห็นไอดอลแนวนี้มาก่อน เพราะเหมือนเพิ่งเริ่มปัง มันยังไม่หยุดเร็วนี้แน่นอน อีกความคิดเห็นต่อมาแล้วกันนะครับ ต้องเทียบ อาร์ อาร์ เป็นคนไทยกับคนเกาหลี อันไหนคุ้มกว่า ถ้าเป็นคนเกาหลี ความเป็น role idol ชาวต่างชาติล่าฝันที่เป็นแรงบันดาลใจ ให้เด็กรุ่นใหม่ชาวต่างชาติอยากล่าฝัน และเป็นตามนี้จะหายไปเลย มันไม่ Amazing พอ ถ้าเป็นคนเกาหลีชื่อเสียงในเกาหลีจะสื่อเกาหลีจะอวยมากกว่าเดิมแน่นอน แต่ในไทยจะน้อยลงไปมาก รวมถึงอาเซียนด้วย งานโฆษณาค่าตัวระดับ เอ เอ อาจจะได้ลำบากหน่อย เพราะแข่งขันสูง วิชวลก็ไม่ถึงไม่ใช่ไทยเกา เช่นโฆษณาโซจู คู่แข่งเป็นไอรีน ไอยู ยุนอา ซูจี แต่ถ้าเป็นคนไทย ชาวอาเซียนยินดีเสมอ เปิดกว้างในกับโซนนี้กันเอง เห็นได้ตั้งแต่ยุคทาทายัง ค่าตัวโฆษณาระดับ เอ เอ ในไทย ได้แรง support จาก สองในสาม ประเทศ ที่ใช้เวลาเล่นอินเทอร์เน็ตมากที่สุดในโลก มาช่วยเรียกกระแสอยู่เรื่อยๆ มีประเทศที่เล่น ไอ จี มากที่สุดในเอเชียแปซิฟิก ยอดติดตามเยอะมีผลต่อรายได้การโฆษณาใน ไอ จี ที่เพิ่มขึ้น สัญชาติไทยสามารถเข้าไปโปรโมทในประเทศจีน แบบไม่มีปัญหา ทั้งปัจจุบันและอนาคต ไม่เสี่ยงโดนถล่มจากปัญหาการเมือง ระหว่างจีน ญี่ปุ่นเกาหลี หรือปัญหาแย่งชิงพื้นที่ทางทะเล จีนเวียดนามฟิลิปปินส์ หรือระหว่างจีนแผ่นดินใหญ่ ไต้หวันฮ่องกง อีกความคิดเห็นต่อมาแล้วกันนะครับ ในจุดยืนของ LISA ตอนนี้น้องเป็นคนไทย โอกาสในการก้าวหน้าดีกว่า เป็นคนเกาตั้งเยอะ ในเกาพวกไอดอลแย่งงานกันจะตาย ไอดอลมีเยอะแต่งานมันมีจำกัด เป็นอยู่แบบเนี้ยน้องมีงานที่ไทย มีงานในประเทศ เอส อี เอ อย่างอินโดฟิลิปปินส์ เข้าไปทำงานที่จีนได้ ที่น้องยังไม่ก้าวไปไหนได้ไกลในตอนเนี้ย ปัญหามันอยู่ที่ค่ายล้วนๆ นี่คือคนที่ยังไม่มีผลงานเดี่ยวเป็นชิ้นเป็นอันนะ แค่เต้น cover เพลงคนอื่นเฉยๆ ถ้าเกิดมีโซโล่มีอัลบั้มเดี่ยวขึ้นมานะ อีกความเห็นต่อมาแล้วกันนะครับผม พูดตรงๆนะครับลิซ่าเป็นคนเกาหลีจะดังน้อยกว่านี้ครับ ในเกาคงดังทะลุฟ้าไม่ใช่อยู่อันดับ ยี่สิบ กว่าแบบเนี้ย แต่ในอินเตอร์ไม่มี story ที่ทำให้คนมาสนใจขนาดนี้ ไปโปรโมทในจีนก็ไม่ค่อยได้บวกลบคูณหารเป็นแบบทุกวันนี้ดังกว่า อินเตอร์คิดว่าแทบไม่มีผล เท่าที่ดูคลิป react ต่างๆของฝรั่ง พวกนี้ชื่นชอบสไตล์และความ swag ซะเป็นส่วนใหญ่ บางคนชอบที่หน้าตา รูปร่าง และแทบทั้งหมดมารู้สัญชาติลิซ่าภายหลัง อาเซียนมีผลแน่นอน กลุ่มแฟนคลับคงไม่เติบโตเร็วขนาดนี้ สรุปส่วนตัวผมคิดว่าแฟนคลับที่เปลี่ยนแปลงคือต้องสลับระหว่างเกาหลีกับอาเซียนจีน ซึ่งผมคิดว่าแบบปัจจุบันน่าจะดีกว่า แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมมั่นใจว่าถ้าเป็นลิซ่าคนนี้ทุกอย่างไม่เปลี่ยนแปลง ยกเว้นเชื้อชาติ ลิซ่ายังคงปังระดับโลกเหมือนเดิม เพราะสิ่งที่ผลักดันลิซ่าคือตัวน้องเองไม่ใช่เชื้อชาติครับ อีกความคิดเห็นต่อมาแล้วกันนะครับผม story เด็กต่างชาติที่จากบ้านเมืองมาล่าฝันไกลต่างแดนของน้องตกแฟนๆได้เยอะมากกว่า จะเห็นได้ตามโพสต์ต่างๆที่เกี่ยวกับน้อง คนจะชื่นชมน้องเรื่องนี้มากๆ เพราะฉะนั้นเราเชื่อว่าถ้าน้องเป็นคนเกาหลี น้องจะดังน้อยกว่านี้ เพราะจะไม่มี story ล่าฝัน แต่ที่น้องดังมากขนาดเนี้ยไม่ได้มาจากแค่เพราะเป็นเด็กต่างชาติ น้องดังเพราะความสามารถ ความพยายาม บุคลิก หน้าตา น้องมีครบ หน้าตาที่ต่างจากไอดอลเกาหลี คนจำง่าย ความ swag ความ cool ของน้อง ดูคลิปคนต่างชาติจะชอบน้องในส่วนนี้ด้วย น้องเป็นแรงบันดาลใจให้หลายคน น้องมีแฟนคลับทั่วโลก ถึงในเกาจะดังน้อยกว่า member ในวง แต่ก็ถือว่าดังมากเมื่อเทียบกับหลายๆคน อีกความคิดเห็นต่อไปแล้วกันนะครับผม ถ้าลิซ่าเป็นคนเกาหลี ผมจะไม่รู้จักเธอครับ แล้วคิดว่าคนไทยส่วนใหญ่ก็คงไม่รู้จัก ยกเว้น K-POP แฟนที่น่าจะรู้จัก เอาตรงๆครั้งแรกที่ผมรู้จักลิซ่า เพราะข่าวดราม่าจากคุณจัดนี่แหละ เลยลองติดตามดูว่าลิซ่าเนี่ยเป็นใคร เลยรู้จัก BLACKPINK สรุปโดนเจนนี่กับลิซ่าตกเฉยเลย กลายเป็นชอบทุกคนไปโดยปริยาย เลยไม่คิดว่าลิซ่าจะดังขนาดนี้ได้ ถ้าเป็นคนเกาหลีแท้ คนแถบอาเซียนจะไม่เปิดใจขนาดนี้ คนจีนไม่สนใจอย่างแน่นอน ไปต่อกันอีกความคิดเห็นหนึ่งเลยละกันนะครับผม แฟนคลับเอเชียก็เป็นกำลังสำคัญในการผลักดันด้วย กว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ฝ่าฟันมาเยอะ ทั้งปกป้องชื่อเสียงน้อง เรียกร้องความเสมอภาค และ support ให้มีกระแสอยู่ตลอดเวลา เราว่ายากยังไม่มีใครดังโดดชาวบ้านชาวช่องได้แบบลิซ่าเลย ไม่ถึงในระดับสากลที่สากลจริงๆ จริงๆต่างชาติชอบลิซ่าส่วนหนึ่ง คือเป็นคนต่างชาติแล้วมันเกิดแบบ เอ้า ไม่ใช่คนเกาหลีเหรอ เก่งจัง ประมาณเนี้ย แถมลิซ่าก็เก่งสมคำชมด้วย ถ้าเป็นคนเกาเองจริตแบบนี้ เราว่าโดนแขวะแน่นอน น้องเป็นคนไทยที่เราเชื่อว่าคนไทยหลายคนภูมิใจในตัวน้องมากๆ LISA เป็นต้นแบบที่ชัดเจนว่าความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น เป็นคนสวยที่เก่งและฉลาด มีความสามารถ มีความกล้าที่จะฝ่าฟัน ไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรค ใช้ความอดทนอย่างมากกว่าจะฝ่าขวากหนามมาได้ เรานับถือเด็กสาวคนนี้จริงๆ สิ่งเหล่านี้คือความโดดเด่นที่มีความมากที่มีมากกว่าความสวยที่นางมีอยู่แล้ว ไปต่อกันอีกความคิดหนึ่งเลยละกันนะครับผม คนชาติอื่นในอาเซียนที่ได้ไปเดย์ในเกาหลีก็มี ยิ่งนอกอาเซียนอย่างพี่จีน เดย์เยอะกว่าคนในอาเซียนอีก ประเด็นคือน้องทำออกมาดีจริง ถ่ายรูปร่างหน้าตาสวยสากล ค่ายก็ใหญ่ ถ้าแค่เป็นคนไทยแล้วคนในอาเซียน เลยเอาใจช่วยก็แอบงงนะ แม้เราจะรู้ว่าบันเทิงไทย คนอาเซียนก็ชอบดูไม่ต่างกับคนไทยก็ตาม เพราะใดๆแล้วที่เรารู้ว่าก็มีคนสิงคโปร์ มาเลเซีย ฟิลิปปินส์ไปเปิดตัวที่เกาเหมือนกัน LISA เป็นคนไทยที่สามารถเข้าไปทำการตลาดในประเทศที่ขึ้นชื่อ เรื่องระบบอุตสาหกรรมบันเทิง และแหล่งทำเงินที่ใหญ่ที่สุดอย่างจีน ญี่ปุ่นเกาหลี สามประเทศเนี้ยจะดราม่าอะไร LISA ลอยตัวเหนือทุกสิ่ง นี่ยังไม่รวมไทยกับอินโด ที่ถือเป็นหมุดหมายสำคัญที่เกาหลีพาเหรดกันเข้ามาทำหากำไรกันเป็นแถวๆ พอ LISA เป็นคนไทยนี่แหละ ถึงสามารถไปได้ถึงห้าแผ่นดิน ก็เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับผมกับหัวข้อเรื่องในวันนี้นะฮะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างนะครับ สามารถแสดงความคิดเห็นได้นะฮะ ที่ใต้คลิปเลยนะครับผม คลิปหน้าอยากเรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้คลิปเช่นกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะฮะกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ